พี่น้อง FC ครับ คลิปนี้เราไปดู 5 ข้อที่ควรทำและ 5 ข้อที่ไม่ควรทำในเวลาที่เราจะต่อท่อดูดของปั๊มน้ำหอยโข่งโซลาร์เซลล์กันครับ ซึ่งทั้ง 5 ข้อนี้นะครับจะมีชาร์ตอธิบายอยู่ในหนังสือคู่มือการต่อปั๊มน้ำหอยโข่งโซลาร์เซลล์ที่ถูกต้อง ส่วนรายละเอียดจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวพวกเราไปดูกันเลยครับ
เหมือนเดิมนะครับก่อนที่เราจะไปดูคลิปนี้กันนะครับทุกๆคนก็อย่าลืมเข้าไปช่วยกันกดไลค์ตรงนี้นะครับกดให้เยอะๆเลยนะครับแล้วก็กดแชร์รวมทั้งกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปตอนใหม่ๆก่อนใครครับ
ครับพี่น้อง FC ครับเดี๋ยวเราไปดูข้อควรทำข้อที่ 1 กันนะครับในการต่อท่อดูดเนี่ยเราควรจะต่อท่อดูดให้มันเป็นการต่อแบบต่อตรงๆเลยไม่เลี้ยวไปเลี้ยวมาเพื่อให้น้ำเนี่ยเดินทางได้สะดวกที่สุดครับ
ครับพี่น้อง FC ครับเดี๋ยวเราไปดูชาร์ตวิธีการต่อท่อดูดของปั๊มน้ำหอยโข่งโซลาร์เซลล์ที่ถูกต้องกันนะครับจากชาร์ตเนี่ยนะครับที่พี่หมีโซลาร์เซลล์ขึ้นให้ที่หน้าจอเนี่ยนะครับเรามาดูกันครับว่าข้อที่1นะครับพี่น้อง FC ครับ การต่อท่อดูดของปั๊มน้ำหอยโข่งโซลาร์เซลล์นะครับ ท่อดูดเนี้ยจะต้องตรงนะครับไม่เลี้ยวไปเลี้ยวมาหรือว่างอไปงอมานะครับเพราะจะทำให้น้ำที่จะไหลเข้าสู่ตัวปั๊มเนี่ยเดินทางไม่สะดวกครับ ซึ่งการต่อแบบนี้คือการต่อที่ถูกต้องแล้วเราไปดูกันว่าการต่อที่ผิดวิธีล่ะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพี่หมีจะสาธิตให้ดูครับ
เอาละครับทีนี้นะครับต่อไปเราก็จะไปดูข้อไม่ควรทำข้อที่ 1 กัน ในการต่อท่อดูดนะครับพี่น้อง FC ห้ามต่อท่อดูดแบบเลี้ยวไปเลี้ยวมาเพราะมันจะทำให้น้ำเดินทางเข้าปั๊มไม่สะดวกนั่นเองครับ
ครับทุกคนครับและนี่ก็คือชาร์ตนะครับการต่อท่อดูดที่ไม่ถูกวิธีนะครับมีการเลี้ยวไปเลี้ยวมานะครับจากหน้าจอที่พี่หมีขึ้นไว้ให้นะครับก็ตัวอย่างก็คือการต่อแบบนี้นะครับ แหล่งน้ำเนี่ยนะครับอยู่ด้านหน้า แทนที่จะหันปั๊มเพื่อเอาท่อดูดลงไปที่แหล่งน้ำเนี่ย ทีนี้บางคนไม่เข้าใจนะครับต่อผิดวิธี โดยการที่เอา ท่อนะครับ มาเลี้ยวแบบนี้นะครับท่อดูดมาปุ๊บแล้วก็เป็น 90 องศา แล้วก็ท่อมาต่ออีกเพื่อที่จะเลี้ยว ลงน้ำนะครับแล้วก็ค่อยไปเข้าฟุตบาลนะครับทีนี้เราสังเกตให้ดี น้ำจากท่อดูดเนี่ยวิ่งมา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  แทนที่มันจะเดินทางสะดวกมันก็ต้องมาเลี้ยวอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะไปเข้าตัวปั๊มก็ทำให้ น้ำจากท่อดูดเนี่ยเดินทางไม่สะดวกนะครับซึ่งก็จะทำให้ปั๊มน้ำเนี่ยทำงานได้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพวิธีการต่อแบบนี้เลี้ยวไปเลี้ยวมาแบบนี้ของท่อดูดเนี่ยคือการต่อที่ผิดวิธีถ้าหากว่าใครต่อแบบนี้นะครับให้ไปแก้ไขนะครับท่อดูดควรจะ ตรงๆเลยครับแล้วก็ไปเลี้ยวครั้งเดียวเลยก็คือข้องอนะครับเลี้ยวลงอย่างนี้นะครับ คือตรงไปนะครับแล้วก็ไปทำข้องอเลี้ยวลงเพื่อที่จะไปเข้าฟุตวาลเลยนะครับนั้นท่อนั้นจะไม่มีการเลี้ยวคดไปคดมาครับเพื่อทำให้น้ำเนี่ยเดินทางเข้าสู่ปั๊มที่สะดวกที่สุดครับ
ข้อควรทำข้อที่ 2 ครับ เวลาที่ต่อท่อดูดนะครับ ท่อดูดเนี่ยยิ่งสั้นยิ่งดีครับ
ครับพี่น้อง FC ครับเรามาดูชาร์ตที่ 2 กันนะครับ ท่อดูดควรจะมีระยะที่สั้นที่สุดยิ่งสั้นยิ่งดีนะครับปั๊มยิ่งทำงานเต็มประสิทธิภาพนะครับระยะดูดของปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์นะครับที่ถูกต้องเนี่ยควรจะมีระยะของท่อดูดเนี่ยยาวจากตัวปั๊มเลยเนี่ยยาวไปจนถึงฟุตวาล์ว ฟุตวาล์วตัวนี้นะครับ ไม่เกิน 8 เมตรนะครับแต่ระยะที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือประมาณ 4 เมตร 5 เมตร 6 เมตรเนี่ยคือระยะที่ดีที่สุดนะครับนี่ก็คือตามชาร์ตการต่อท่อดูดที่ถูกต้องนะครับ
เอาละครับทีนี้เราไปดู ข้อไม่ควรทำข้อที่ 2 กัน ในเวลาที่เราต่อท่อดูดนะครับพี่น้อง FC ห้ามต่อท่อดูดยาวเกิน 8 เมตร เพราะมันจะทำให้ปั๊มทำงานหนักหรืออาจจะทำให้ปั๊มนั้นดูดน้ำไม่ขึ้นเลยทีเดียวครับ
เอาละครับต่อไปเรามาดูตัวอย่างของ วิธีการต่อนะครับที่ผิดวิธีกันนะครับก็คือกรณีของเคสนี้ก็คือว่า พี่น้องบางคนเนี่ยนะครับต่อท่อดูดเนี่ยยาวเกิน 8 เมตรเนี่ยยาว 15 เมตรเลย ถึง 20 เมตรเลยนะครับอันนี้จะทำให้ปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์เนี่ย ดูดน้ำไม่ขึ้นหรือถ้าดูดขึ้นนะครับ ปั๊มจะทำงานหนักมอเตอร์จะร้อนมากแล้วอาจทำให้ปั๊มนั้นเนี่ยเสียหายได้เลยนะครับถ้าใครต่อแบบนี้ให้แก้ไขเลยสำหรับปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์
ข้อควรทำข้อที่ 3 ครับในเวลาที่พี่น้อง FC ต่อท่อดูดนะครับจะต้องให้ท่อดูดเนี่ยมีความยาวของท่อเนี่ยไม่น้อยกว่า 6 เท่าของขนาดท่อครับ พี่น้อง FC ครับท่อดูดนะครับเราจะใช้ท่อดูดที่สั้นเกินไปเนี่ยก็ไม่ดีนะครับควรจะต้องมีระยะเหลือให้น้ำเนี่ยมีโอกาสได้โฟน้ำบ้างนะครับเรียงตัวให้เรียบร้อยก่อนที่จะทำการส่งเข้าสู่ตัวปั๊มนั่นเองครับ
ครับพี่น้อง FC ครับการต่อท่อดูดนะครับเราจะต้องนะครับให้ท่อดูดเนี่ยยาวไม่เกิน 8 เมตรนะครับหรือว่ายิ่งสั้นเนี่ยนะครับก็ยิ่งดีนะครับแต่มีข้อควรระวังไว้นิดหนึ่งนะครับว่าท่อดูดเนี่ยเวลาที่เราต่อสั้นเนี่ยนะครับจะต้องมีขนาด 6 เท่าของขนาดท่ออันนี้คือจากชาร์ตเลยที่ขึ้นให้ดูนะครับการต่อที่ถูกวิธีนะครับถ้าสั้นเนี่ยนะครับสั้นได้สูงสุดเนี่ยต้องมีขนาด 6 เท่าของขนาดท่อ 6 เท่าของขนาดท่อเป็นยังไงครับเดี๋ยวพี่หมีจะสาธิตให้ดูครับ
ครับพี่น้อง FC ครับก่อนที่เราจะไปดูการสาธิตของพี่หมีนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อห้ามข้อที่ 3 ควบคู่กันไปเลย ข้อห้ามข้อที่ 3 นะครับในการต่อท่อดูด ห้ามต่อท่อดูดสั้นกว่า 6 เท่าของขนาดท่อครับนี่คือสั้นจูเลยครับสั้นเกินไปนะครับเพราะจะทำให้น้ำไม่มีระยะในการโฟน้ำหรือว่าเรียงตัวนะครับก่อนที่จะทำการส่งน้ำเข้าสู่ตัวปั๊มนั่นเองครับ
ครับพี่น้อง FC ครับ ตัวอย่างนะครับของการต่อท่อดูดที่สั้นเกินก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าหากว่าท่อดูดของเราเนี้ยเป็นท่อดูด3นิ้วนะครับ6เท่าของขนาดท่อเนี่ย3นิ้วคูณด้วย6เท่าเนี่ยก็คือ3 6 18นิ้วใช่ไหมครับ เนี่ยท่อดูดที่สั้นสุดเนี่ยสั้นประมาณนี้นะครับแต่การที่เราต่อ นะครับสั้นกว่า6เท่าของขนาดท่อยกตัวอย่างเช่นอันนี้นิดเดียวเองนะครับ เราใส่เข้าไปแล้วเราก็ไปใส่ข้องอเลยนะครับแล้วก็เอาไปเข้าฟุตบาวอย่างเงี้ยคือสั้นเกินสั้นเกินมันเป็นยังไงครับน้ำขึ้นมายังไม่ทันจะเรียงตัวเลยเห็นไหมครับว่าต้องเข้าปั๊มแล้ว นะครับน้ำยังไม่เต็มท่อเลยครับยังไม่ได้เรียงตัวเลยครับเนี่ยต้องเข้าปั๊มแล้วนะครับนี่ก็ทำให้น้ำเนี่ยเดินทางไม่สะดวกด้วยเช่นเดียวกันก็ทำให้ปั๊มน้ำหอยโข่งโซลาร์เซลล์ของเรานั้นเนี่ยได้รับน้ำอย่างไม่เต็มที่แล้วปั๊มน้ำก็เลยไม่สามารถที่จะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ
ข้อควรทำข้อที่ 4 ครับ ในเวลาที่พี่น้อง FC ต่อท่อดูดนะครับเราควรจะขยายท่อดูดให้ใหญ่กว่าเดิมประมาณ 1 ขนาดครับเพราะจะทำให้น้ำเดินทางเข้าตัวปั๊มได้สะดวกเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ
ครับชาร์ตต่อไปครับ ตัวท่อดูดเนี่ยนะครับปกติของปั๊มน้ำหอยโข่งโซลาร์เซลล์เนี่ยเราจะต้องขยายท่อดูดเนี่ยให้ใหญ่กว่าสเปคปั๊มเนี่ยอย่างน้อยๆเลยเนี่ย1ขนาดนะครับก็คือใช้ตัวข้อต่อคางหมูซึ่งพี่หมีสอนไปแล้วนะครับในคลิปที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยเดี๋ยวย้อนกลับไปดูได้นะครับที่ลิงก์ด้านบนนะครับท่อดูดเนี่ยนะครับจากเดิมยกตัวอย่างเช่นนะครับปั๊มน้ำหอยโข่งโซลาร์เซลล์ขนาด1นิ้วนะครับท่อดูด1นิ้วเนี่ยเราก็อาจจะใช้ข้อต่อคางหมูขยายท่อเพิ่มมาเป็น2นิ้วอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือถ้าเดิมเป็นปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์ขนาด2นิ้วเราก็ใช้ข้อต่อคางหมูขยายท่อจาก2นิ้วไปเป็น3นิ้วอย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็คือชาร์ตวิธีการต่อที่ถูกต้องนะครับ
ต่อไปครับข้อไม่ควรทำข้อที่ 4 ครับ ในการขยายท่อดูดนะครับห้ามนำตัวรถท่อขยายท่อที่ไม่ใช่ข้อต่อคางหมูมาทำการขยายท่อดูดนะครับเพราะจะทำให้เกิดโพรงอากาศและ ทำให้ปั๊มน้ำอาจจะดูดน้ำไม่ขึ้นได้ครับ
ครับพี่น้อง FC ครับแต่ว่าการที่เราจะขยายท่อดูดนะครับมันมีข้อควรระวังนิดนึงนะครับเราดูชาร์ตการขยายท่อทางดูดที่ผิดวิธีนะครับคือเราไม่ได้ใช้ในส่วนของตัวข้อต่อคางหมูแต่ไปใช้ในส่วนของตัว ข้อต่อขยายท่อหรือว่าเพิ่มท่อเนี่ยแบบธรรมดาธรรมดาซึ่งการต่อแบบนี้มันจะเกิดโพรงอากาศนะครับที่ด้านบนแล้วก็จะทำให้ปั๊มน้ำนั้นเนี่ยดูดน้ำไม่ขึ้นนั่นเองครับดังนั้นถ้าเราขยายท่อเราก็ต้องขยายโดยการใช้อุปกรณ์ที่ถูกวิธีครับ
ต่อไปครับพี่น้อง FC ครับเราไปดู ข้อควรทำข้อที่ 5 กันครับพี่น้อง FC ครับในเวลาที่เราจะทำการหย่อนฟุตวาล์วหรือว่าหัวกะโหลกนะครับเราควรหย่อนให้มีความลึกมากกว่า 4 เท่าของขนาดท่อครับพี่น้อง FC ครับฟุตวาล์วเนี่ยเวลาหย่อนอย่าไปหย่อนตื้นเกินไปหรือว่าหย่อนลึกเกินไปนะครับก็ไม่ดีนะครับถ้าลึกเกินไปเนี่ยไปติดตนโคนด้านล่างเลยของบ่อเนี่ยก็ไม่ดีครับเพราะจะติดหินติดทรายติดกรวดต่างๆครับก็จะทำให้ปั๊มน้ำเราเสียหายครับ
เอาละครับพี่น้อง FC ครับเราก็มาถึงชาร์ตสุดท้ายแล้วนะครับนั่นก็คือ วิธีการหย่อนฟุตวาล์วนะครับให้ลงไปที่ระดับน้ำว่าจะต้องหย่อนลึกเท่าไหร่ดีนะครับการหย่อนฟุตวาล์วนะครับที่จะลงไปให้ต่ำกว่าระดับน้ำเนี่ยนะครับขั้นต่ำเลยเนี่ยเราจะต้องหย่อนให้นะครับมากกว่า4เท่าของขนาดท่อหมายความว่างี้ครับ ยกตัวอย่างเช่นท่อดูดเนี่ยเป็นท่อขนาด3นิ้วนะครับเราก็เอา3นิ้วคูณด้วย4เท่าของขนาดท่อก็คือ3คูณ4เป็น12นิ้วดังนั้นเราจะต้องหย่อนฟุตวาล์วลงไปที่ระดับนะครับขั้นต่ำเลยก็คือ12นิ้วนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ เราจะหย่อนนะครับอยู่ที่ประมาณสัก1เมตร2เมตรนะครับเพราะว่าถ้าหย่อนตื้นเกินไปเนี่ยเดี๋ยวเวลาเราสูบน้ำไปเรื่อยเนี่ยน้ำมันจะค่อยๆยุบลงยุบลงยุบลงไปเรื่อยนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะทำให้นะครับปั๊มน้ำของเราเนี่ยนะครับหัวกะโหลกเนี่ยลอยอยู่เหนือผิวน้ำนะครับถ้าเราหย่อนตื้นเกินไปนะครับแล้วก็เวลาหย่อนนะครับห้ามหย่อนลึกจนถึงก้นบ่อครับต้องอยู่สูงกว่าก้นบ่อนะครับขั้นต่ำก็คือ1ขนาดท่อนะครับนั่นเองครับนี่ก็คือหลักในการหย่อนฟุตวาล์วครับ
เอาละครับทีนี้เรามาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะครับข้อไม่ควรทำข้อที่5ครับ ห้ามหย่อนฟุตวาล์วหรือว่าหัวกะโหลกตื้นเกินไปหรือว่าน้อยกว่า4เท่าของขนาดท่อครับข้อนี้ต้องระมัดระวังอย่างมากครับเพราะการหย่อนหัวกะโหลกหรือว่าฟุตวาล์วตื้นเกินไปเนี่ยจะทำให้เกิดน้ำวนและน้ำเข้าสู่ฟุตวาล์วไม่สะดวกหรือที่แย่ไปกว่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราสูบน้ำไปเรื่อยๆแล้วระดับน้ำมันลดต่ำลงมาจนกระทั่งเกินระดับของฟุตวาล์วของเราเนี่ยก็จะทำให้ปั๊มนั้น dry run แล้วทำให้มอเตอร์ปั๊มเสียหายได้เลยทีเดียวครับ
ครับพี่น้อง FC ครับในกรณีที่เราหย่อนฟุตวาล์วลงน้ำเนี่ยตื้นเกินไปเนี่ยมันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับจากชาร์ตเลย นะครับถ้าเราหย่อนฟุตวาล์ว ต่ำกว่าระดับ4เท่าของขนาดท่อแล้วเนี่ยนะครับก็คือตื้นเกินไปเนี่ยมันก็จะเกิดอาการน้ำวนบริเวณฟุตวาล์วของเราแล้วก็ทำให้น้ำที่จะไหลเข้าส่วนของตัวฟุตวาล์วเนี่ย ไม่เต็มที่และเมื่อน้ำไหลเข้าตัวฟุตวาล์วไม่เต็มที่เนี่ยนะครับน้ำที่จะเข้าสู่ตัวปั๊มเนี่ยก็ไม่เต็มที่เช่นเดียวกันแล้วก็จะทำให้ปั๊มน้ำนั้นเนี่ยทำงานได้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพน้ำไหลไม่แรงนั่นเองนะครับและนี่ก็คือนะครับชาร์ตนะครับการต่อที่ผิดวิธีเรื่องของตัวฟุตวาล์วนะครับก็คือฟุตวาล์วหย่อนลงน้ำตื้นเกินไปนะครับก็ใครที่ทำแบบนี้ก็ไปแก้ไขซะนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับก็คือชาร์ตที่วันนี้พี่หมีโซล่าเซลล์เอามาฝากกันนะครับใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับมีคำถามอยากจะสอบถามเพิ่มเติมกับน้องๆทีมงานของพี่หมีโซล่าเซลล์ก็เดี๋ยวทักไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่ไลน์ ID @AECBand นะครับเขียนติดกันเลยเดี๋ยวพี่หมีจะทำการแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ช่องรายละเอียดด้านล่างของคลิปนี้ครับ